ออกกำลังกายยามเช้า เร็ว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 โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้วอยากกระโดดเจ็บ ดิน
จะลงไปหิวมอง
อืม เร็ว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  มามาวิ่ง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 เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ค่ะ
ยิ้ม ทิ้งในการตาเขียว
ชื่นใจค่ะ
อืม อืม มากินขนมกินข้าว อืม โอ้ยเจ็บ นำทัพเลยไว้ตะ เร็วเร็วไปตาเร็วตา วิ่งอย่างไกลเหนื่อยหอบ เร็ว ตะไว้
That roof is on fire. Oh, we gonna take it high.
เร็วเร็วเร็วมาแล้วมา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  ตาเร็วตาเร็วเร็วมามามา ไปเร็ว ส่องพระ เป็นไงพระสวยไหม ดูส่องพระดิส่องยังไง อืม สู้สู้มันซิต้า ไหวไหม ฮะ
แย่งกดแย่งตรงไหนอะ
เอสไง
S
ตัวที่สองอ่ะเออ
กูกับเพื่อหูแค่หนึ่งแค่แขนขอบคุณครับ
รอไหมค่าตัวกี่บาท
ฮะ
ค่าตัวกี่บาทค่าตัว
ค่าตัวคือค่าตัวใคร
ของพี่ป๊อปอะ
ของพี่ป๊อปค่าตัว ไม่รู้
สองแสนสองยี่สิบล้านเนี่ย
ยี่สิบล้านเอาไปเอาไปเอาไป
เอาอีกทีนึงพี่ต้า เออ ก็
ลาลาเฮ้ยแมนยูวะ
ลิเวอร์พูล
แมนยูไม่มี
ไม่มีทีมกาก
เปิดก่อน
บอกจะชุดหนึ่ง บอกจะชุดหนึ่งนิดนึง
อย่าซื้อลิงอย่าซื้อลิงแต่
เดี๋ยวนี้เกม
กากก็กาก เล่นเกมกาก
ผิดไปหนึ่งหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้น้อง